ฮัลโหลทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน อากาศดีมากๆเลย เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอเค สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการยึดติด โลกปัจจุบันนี้คือการยึดติดมันเยอะมาก การยึดติดมันเยอะมาก คือ <laughs> รวมถึงตัวน้องด้วย แต่ก่อนน้องจะเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนน่ะ คือน้องยึดติดไง เราต้องได้สิ่งนี้ เราต้องมีสิ่งนี้ เราถึงจะมีความสุข เราต้องได้ของชิ้นนี้มา เราถึงจะมีความสุข เนี่ย มันคือมันยึดติด และคนเราในปัจจุบันเป็นแบบนี้เยอะมากนะคะเพื่อนๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตัวเอง หรือหลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ก็คือปรับตัวเองยังไม่ได้ เราจะทำยังไงดีให้การรู้สึกแบบนี้มันหายออกไป หลายคนก็ยังจะทำตรงนี้ยังไม่ได้ น้องเลยอยากมาเล่า อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆทุกคนฟัง คือน้องยึดติดใช่ไหมคะ น้องมีความรู้สึกที่ว่า ฉันต้องได้ของสิ่งนี้ ฉันถึงจะมีความสุข เพื่อนๆหลายคนเป็นใช่ไหมคะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้สึกแบบนี้หรืออะไรนะคะ เราต้องได้ของชิ้นนี้มาก่อนเราถึงจะมีความสุข นี่ไง คืออาการยึดติด เราต้องได้ของชิ้นนี้ เราต้องเป็นเจ้าของอันนี้ เราต้องได้อันนี้มาอยู่ในครอบครองของเรา เรายึดติด เนี่ย เห็นไหม แต่ความจริงในจริงๆเลยมันไม่ใช่ คือเราได้ของมา เรามีความสุข เรามีความสุขแค่ตรงนั้น <laughs> เรามีความสุขแค่ตรงนั้น แค่ตอนนั้น แต่ทีนี้พอเวลามันผ่านไป คือมันก็จบแล้ว เราก็อยากได้อันนู้น อยากได้อันนี้ขึ้นมาใหม่อีก คือมันไม่เกี่ยวกัน จริงๆแล้วคือ ในใจเราเนี่ยเป็นตัววัดมากกว่าว่า ฉันมีความสุขหรือยัง หรือฉันยังไม่มีความสุข ตรงนี้มันเป็นตัววัดมากกว่า นี่แหละ คือถ้าเรารู้ทันตัวเองใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่า คือตอนเนี้ย คือจิตใจเราหรือว่าเรา ตัวเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เรายึดติดหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ยึดติด ถ้าเรารู้ทันตัวเอง มันก็จะตามทัน มันก็จะตามทันตัวเองแล้วเราก็จะรู้ เราก็จะปรับตัวได้ง่าย นู่นนี่ เราจะปรับตัวได้ แต่ถ้าเรารู้ไม่ทัน เราก็ยาก จริงไหมเพื่อนๆ ถ้าเรารู้ไม่ทันเราก็ยาก ถ้าเพื่อนๆรู้ไม่ทันก็ยาก <laughs> แสบตาไหมตรงฝั่งเนี้ย เพื่อนแสบตาไหมคะฝั่งเนี้ย พันล้านมาก บรรยากาศพันล้านมาก ใช่ไหม เราต้องรู้ให้ทัน ถ้าเพื่อนๆรู้ทันก็คือเพื่อนๆก็จะตามตัวเองได้ ก็จะรู้ตัวเอง คือเราก็จะประมาณตัวเองได้ว่า เราควรทำแบบนี้ เราควรแบบนี้ เราเท่านี้เรามีความสุข ไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้คือตามตัวเองทันมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราตามไม่ทัน <chuckles> เราตามไม่ทันมันก็จะยาก มันก็จะเกิดนู่นนี่ ก็คอยเราเนี่ยแหละก็จะคอยตามแก้ตามแก้ไป มันก็ไม่จบสักที แต่ถ้าเราตามทันเรารู้ว่าตัวเองคิดแบบไหนตอนนี้มีความสุขหรือยังหรืออะไร เราตามทันก็คือมันก็คือโอเคเลย สมบูรณ์ perfect แต่ถ้าเราตามไม่ทันก็นั่นแหละ เราก็ตามแก้ มันก็เสียเวลาเราในตรงนี้ นี่แหละ คือเนี่ยเนาะ ต่อเลยก็คือน้องยึดติดที่ว่าน้องต้องได้ของสิ่งนี้ต้องได้ตัวนี้มาฉันถึงจะมีความสุข จริงๆมันไม่ใช่ไง จริงๆความสุขมันอยู่ที่ตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องได้ของนั้น หรือไม่จำเป็นต้องได้สิ่งนั้น เราก็มีความสุขได้ เพื่อนๆก็เหมือนกัน ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเลยก็เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องได้ของสิ่งนั้นนะคะ เราก็มีความสุขได้ คือความสุขมันมาจากตัวเรา มันไม่ได้อยู่ที่ของสิ่งนั้นเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้คือยึดติดแล้ว เข้าใจไหมคะ นี่แหละคือคำว่ายึดติด คือความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออะไร ที่มันจะต้องมาเป็นของเรา มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น แต่คือความสุขจริงๆน่ะ คือมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรามีความสุขกับตัวเอง เราพอใจตัวเอง เราทานข้าววันนี้อร่อยมาก ฉันดีใจมาก เราไม่ได้ยึดติดว่าวันนี้ฉันต้องทาน วันนี้ฉันต้องทานเนื้อย่าง วันนี้ฉันต้องทาน ข้าว วันนี้ฉันต้องทานก๋วยเตี๋ยว เท่านั้น เนี่ยเห็นไหม เราไม่ได้เจาะจงหรือว่ายึดติดไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เท่านั้น ก็คือแค่เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันทานข้าว ฉันอร่อย วันนี้แม่ทำกับข้าวให้ อร่อยมาก ฉันชอบรสชาตินี้มาก เนี่ยเห็นไหม มันเกิดความสุขแล้ว ก็คือเราไม่ยึดติดไง เห็นไหมคะ เราไม่ยึดติด แต่เรารู้สึกว่าวันนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยมากๆเลย เนี่ย เห็นไหม คือมันมีความสุขแล้ว ซึ่งกับข้าวนั้นมันอาจจะเป็นกับข้าวที่เราเคยกินอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคือเรามีความสุขกับการที่ได้ทานข้าว ทานกับข้าวที่คุณแม่ทำ เราก็มีความสุขไป แต่รสชาติที่คุณแม่ทำก็คือมันก็เป็นรสชาตินั้นเหมือนเดิมที่เราอะเคยทานแล้ว โอเคไหม ที่เราเคยทานแล้วมันคือรสชาตินั้น แต่ว่า คือเรามีความสุขจากตัวเราเอง ว่าวันนี้ฉันดีใจ คุณแม่ทำกับข้าว คุณแม่ทำกับข้าวให้ทานอร่อยมากๆ เนี่ย มันเกิดจากตัวเราเองที่เรามีความรู้สึกแบบนั้น ซึ่งความรู้สึกแบบนั้นก็ทำได้ทุกวัน ทำได้ตลอดเลย เพื่อนๆทำได้ มันไม่ได้เสียตังค์นะ <chuckles> ทำได้ตลอดเลยความรู้สึกนั้นแหละมันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็เรานำความรู้สึกตัวนี้ไปใช้กับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ได้เลย เอาตัวนี้ไปปรับใช้กับทุกสถานการณ์ได้เลยว่า คือเรามีความสุขได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับอะไร โอเคไหมเพื่อนๆอยาก private coaching นะ อยาก private coaching ทัก inbox มาหาน้องแต่ว่าน้องอาจจะไม่ได้รับทุกคนนะ เพื่อนๆทักเข้ามาก่อนน้องจะดูให้ว่า ตรงนี้ปรับตรงนี้ดูตรงนี้แก้ไขตรงนี้ น้องก็คือน้องจะดูให้เพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆบอกมาเลยน้องก็จะดูให้ เพื่อนๆบอกว่าอยากแก้ตรงนี้อยากให้มาดูตรงนี้ให้หน่อย เป็นการส่วนตัวเลย นะคะน้องจะดูให้เพื่อนๆแบบ เคลียร์เลยแบบสวยๆแบบหล่อๆโอเคทัก inbox เข้ามาได้เลย นะคะ วิธีที่น้องบอกนำไปใช้ได้เลยค่ะตรงนี้นำไปใช้ได้ทุกคนทุกคนนำไปใช้ได้น้องยินดีเพื่อนๆทำได้นะคะมีความสุขยินดีกับทุกคนด้วย และน้องก็อยากจะบอกว่าทุกคนสามารถทำได้มันไม่เกี่ยวกันเลยว่า ฉันแบบนั้นฉันแบบนี้ ฉันมีสิ่งนั้นฉันไม่มีสิ่งนี้ไม่เกี่ยวเป็นข้ออ้างทั้งหมดไม่เกี่ยวกันทุกคนทำได้โอเคทุกคนทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราบอกว่าเราทำได้นั่นแหละ พลังงานเริ่มมาแล้วเราบอกว่าเราทำได้ฉันทำได้พลังงานเริ่มมาแล้วเพื่อนๆก็จะทำได้ในสิ่งที่เพื่อนๆคิดมันก็จะทำได้ทั้งหมดเลย ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น ทุกคนเท่ากันทุกคนทำได้ทุกคนเก่ง มีความสามารถในตัวเองโอเค ทานข้าวให้อร่อยนะคะนอนหลับฝันดีทุกๆท่าน เดี๋ยวเราไว้มาเจอกันใหม่นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ